คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เรามาพบกับเกมเดิมนะจ๊ะสาวถ้ำนะฮะเพื่อนนะขุนทรัพย์แห่งแอตแทกนะฮะเพื่อนนะหรือสาวถ้ำประจนภัยนะฮะประจนภัยกับสาวถ้ำนะเพื่อนนะ พกเงินในกระเป๋าไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะวันนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะแล้วปรับ bet แรกไปที่ ยี่สิบบาทนะฮะ ปรับ bet แรกไปที่ ยี่สิบ บาทมาดูนะฮะวันนี้ สาวถ้ำ แตกดีไหมมาถึงก็มาเลยดอกนี้ยังไงเพื่อน สิบไม่โบบาไปดิ อือสาวถ้ำนะฮะสิบไม่แล้วสวยยังไง อือชึบยังไงชึบชึบรัวๆไปดิรัวๆไปดิรัวๆไปดิยังไงรัวๆไปดิรัวๆไปดิเพื่อนรัวๆไปฮะเจมาแล้วดอกนี้ อือสาวถ้ำนะฮะวันนี้จะเป็นยังไงฮะมาดวนเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหยังไงชึบเจมาดอกนี้ อือมาดูกันต่อยังไงเอ้า มาแล้วครับ scatter นะฮะ scatter free spin สิบรอบนะฮะมาถึงมาเลยนะจ๊ะดอกนี้หลวงพี่ free spin นะฮะ scatter สิบรอบดอกนี้นะฮะเจมาสวยดอกนี้ยังไงอ่ะ K มาอีกโบบะไปดิ อือมาดูนะฮะยังไง ชุบ A มาสวยดอกนี้ฮะ อืแตกแบบสวยๆเลยจ้ะสาวทำมาถึงก็ free spin เข้าไปอีกแล้วนะฮะดอกนี้คือหน้าเขียวมาเต็มคาราเบลไปดิรู้เรื่องครับยังไงโอ้โหแตกไปแล้วเพื่อนดอกนี้นะจ๊ะสุดยอดไปเลยครับ super mega สี่พันสามร้อยยี่สิบบาทดอกนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะเพื่อนนะสาวถ้ำนะฮะสาวถ้ำนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดเลยครับสิบมาแล้วยังไง รอไปดอกนี้ฮะร้อยยี่สิบบาทไทยนะจ๊ะร้อยยี่สิบบาทไทยดอกนี้โอ้โหสิบมาอีกยังไงโบ๊ะบ้าไป เหมือนเดิมนะเพื่อนถ้าใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวกับเรานะจ๊ะคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะมีลิงก์ให้สมัครอยู่นะฮะจิ้มกันเข้าไปได้เลยเพื่อนจิ้มกันเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ ดอกนี้ครับพูดถึงแล้วก็แตกไปอีกแล้วโอ้โห super mega หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบบาทแบบเต็มคาราเบลเลยนะเพื่อนนะดอกนี้นะ ยอดไปเลยครับยังไง K มาอีกสวยดิ ยังไงครับสิบมาโบวะไปแล้วเป็นเป็น Y ดอกนี้ยังไงเชื่อมอะไรครับโบวะไปอีกสวย โอ้โหดอกนี้เจมาอีกครับรู้เรื่องดอกนี้ อือหือสุดยอดเลยครับแตกไปอีกแล้วดอกนี้โอ้โหเงินรางวัล mega เก้าร้อยหกสิบแปดบาทดอกนี้สุดติ่งสุดซิงโก้ไปเลยนะฮะ อืมมาดูกันครับเงิน spin รวมไปเท่าไหร่ อืมเจ็ดพันหกสิบหกบาทดอกนี้จุกๆไปเลยฮะจุกๆไปเลยนะจ๊ะรู้เรื่องไปเลยนะเพื่อนนะสาวถ้ำนะฮะปรับ bet กันไปเลยเพื่อน ไล่ bet ไปที่สี่สิบบาทแล้วกดยืนยันแล้วไปต่อเลยจ้ะยังไงชึบรัวๆไปรัวๆไปยังไงรัวๆไปดิรัวๆไปดิยังไงรัวๆไปหน่อยเข้าหน่อยชึบ เอ้าโอ้โหมาแล้วครับ scatter อีกแล้วฮะดอกนี้ครับ free spin สิบรอบอีกแล้วฮะ หลวงพี่ scatter นะจ๊ะใหม่แล้วสวยดิยังไง Q มาสวยดอกนี้บูบ้าไปแล้ว J มาอีกฮะ K มาอีกดอกนี้เต็มคาราเบลไปดิรู้เรื่องโอ้โห Y มาสวยเต็ม สิบมาอีกฮะรู้เรื่องโบ๊ะบะไปครับสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยดอกนี้ สุดยอดฮะสุดยอดแตกไปอีกแล้วนะจ๊ะ super mega สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทดอกนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ Q มายังไงเปลี่ยนเป็น K สวยดีโบ๊ะบะไปเปลี่ยนเป็น Y ดอกนี้ยังไงครับเต็มคาราเบลไปดิรู้เรื่องครับโอ้โหสุดยอดครับสุดจ้าไปเลยเพื่อนดอกนี้ฮะแตกไปอีกแล้วโอ้โหเงินรางวัล mega หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทอย่างขนาดนี้ฮะแตกรัวๆแตกยับยับไปเลยนะจ๊ะสาวถ้ำวันนี้นะฮะไม่มีเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสาวถ้ำวันนี้ยังไงครับสิบในสิบเข้าหรือเปล่าเพื่อนยังไงฮะสิบในสิบจะเข้าไหมยังไง free spin สิบในสิบเข้าไหมฮะเข้าไหมยังไงเข้าหรือเปล่าครับไม่เข้านะฮะไม่เป็นไรนะจ๊ะ free spin เหลืออีกหกรอบนะเพื่อนมาดูกันหน้าเขียวมาสวยโอ้โหเปลี่ยนเป็นอะไรฮะแตกไปดอกนี้เพื่อนรอบเท่าไหร่โอ้โห super mega ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยนะเพื่อนนะโอ้โหแตกขนาดนี้นะเพื่อนถ้าใครสนใจเป็นสมาชิกเพียบๆกับเรานะก็คลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะมีลิงก์ให้สมัครอยู่จิ้มกันเข้าไปได้เลยฮะจิ้มกันเข้าไปได้เลยนะเพื่อนนะถ้าใครสนใจก็รีบจิ้มกันเข้าไปได้เลยจิ้มกันเข้าไปได้เลยเพื่อนโอ้โหแตกไปอีกแล้วเป็น Y มาดอกนี้ยังไงฮะลุ้น scatter ต่อหรือเปล่ามาลุ้นต่อชึบมาไหมไม่มีอะไรในกอไผ่ scatter ไม่มาแต่แตกแล้วดอกนี้โอ้โหเงินรางวัล mega หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทอีกแล้วนะจ๊ะสุดยอดไปเลยนะเพื่อนนะแตกรัวๆอย่าไปเลยนะฮะยังไงสิบในสิบหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าฮะไม่เป็นไรไม่มีอะไรมาดูกันต่อยังไงยังไงสิบในสิบหรือเปล่าครับสิบในสิบหรือเปล่ายังไงเพื่อนแหมลุ้นสิบในสิบหลายรอบนะไม่เข้าเลยยังไงสิบในสิบไม่เข้าอีกแล้วนะจ๊ะมาดูกัน free spin รอบสุดท้าย K มาสวยดอกนี้เพื่อนยังไงฮะดอกสุดท้ายไหลหรือเปล่า K มาอีกสวยฮะ free spin รอบสุดท้ายนะจ๊ะโอ้โหแตกไปดอกนี้ฮะเงินรางวัล mega หนึ่งพันหกร้อย บาทดอกนี้นะโอ้โหสาวถ้ำนะจ๊ะจบ free spin รวมไปดอกนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปด บาทดอกนี้นะวันนี้สาวถ้ำไม่เกลือแน่นอนนะเราก็พอแค่นี้ไปก่อนเพื่อนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยจ้าจุ๊บจุ๊บ